ดีพร้อม เพิ่มศักยภาพ e-Commerce เร่งส่งเสริมผู้ประกอบการให้รอดพร้อมโตด้วย SocialCommerce กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือกสอ หรือดีพร้อม เดินหน้าพัฒนาทักษะด้านการขายสินค้าออนไลน์ให้แก่ผู้ประกอบการที่กำลังมองหาช่องทางด้านการตลาดในรูปแบบของตลาดดิจิทัล ผ่านกิจกรรมเพิ่มศักยภาพ e-Commerce ให้ดีพร้อมในยุคโควิด ภายใต้โครงการดีพร้อมสู้อยู่ได้ไปรอด กับการตลาดออนไลน์ 2.0 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะช่วยพัฒนาทักษะด้านการขายสินค้าออนไลน์ ให้แก่ผู้ประกอบการที่กำลังมองหาช่องทางด้านการตลาดในรูปแบบของตลาดดิจิทัล ที่มีการลงทุนต่ำและมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยดำเนินการส่งเสริมผ่านการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. Online Training จัดฝึกอบรมออนไลน์ด้านการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทาง SocialCommerce 2. Online Coaching การให้คำปรึกษาแนะนำแบบกลุ่มทางออนไลน์ด้านการจำหน่ายสินค้า 3. Market Testing การทดสอบการทำการตลาดโดยคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาท
เรียนอย่างนี้ครับตัว ที่มาของมันก็เกิดจากเรื่องของโควิดที่ทำให้โลก ปกติเปลี่ยนไปเป็นโลกของดิจิทัลมากขึ้น คนมีการซื้อขายทางระบบออนไลน์มากขึ้นอย่างมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็คาดการณ์กัน ว่าจะมีการเติบโตที่ต่อเนื่องไปอีกสักพักหนึ่ง โดยปัจจุบันเนี่ยประมาณ 2 ใน 3 ของคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยฮะช้อปปิ้งด้วยระบบออนไลน์ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกที่เรามีเรื่องของโควิดที่มีการปิดกิจการกันต่างๆ ปิดร้านค้า ก็ว่าต้องปิดร้านค้าไปก่อนระงับการทำกิจกรรมเนี่ยครับเราก็จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเราเข้าไปขายของในระบบออนไลน์ ซึ่งพวกเราเรียกกันว่า e-commerce 1.0 ซึ่งในช่วงแรกก็เรื่องราวก็ไม่ได้มีอะไรมากการแข่งขันก็ไม่ได้สูงนะการขึ้นไประบบออนไลน์เนี่ยก็สามารถขายของได้ทันที โดยไม่ต้องมีกังวลเรื่องอะไรมากยังไงก็ขายได้ ผ่านไป 1 ปีจนกระทั่งถึงโควิดรอบระลอกปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่าการแข่งขันมันรุนแรงมากบนระบบออนไลน์ และที่สำคัญก็คือ 2 ใน 3 ของของที่ส่งเข้ามาขายตามแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มในประเทศเรานะฮะไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือเป็น Shopee ที่อยู่ในประเทศเนี่ย2ใน 3 มันเป็นของที่มาจากส่งตรงมาเลยจากต่างประเทศ เราก็เลยพบว่าผู้ประกอบการของเราเนี่ยแข่งขันยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะราคาสินค้าต่างๆ บางทีก็อาจจะสู้ของที่นำเข้าจากต่างประเทศไม่ได้แม้กระทั่งของพวกนั้นอาจจะรอนานพอสมควร ก็จึงเป็นที่มาของ e-commerce 2.0 ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบของการใช้ความได้เปรียบของความเป็น local เป็นคนที่อยู่ในประเทศพูดภาษาเดียวกัน อยู่ใกล้กันเนี่ยแล้วก็รู้จักกันมากกว่าเนี่ยในการทำธุรกิจเพื่อจะทำให้มีความ ความเชื่อมั่นในร้านค้า เชื่อมั่นในแบรนด์ของร้านค้ามากขึ้น แล้ว ติดใจที่จะซื้อของจาก e-Commerce ที่เป็น e-Commerce ในประเทศครับ ก็อยากเชิญชวนท่านผู้ประกอบการนะครับว่าโลกเปลี่ยนทุกวัน วันนี้โลกเป็นดิจิตอลมากขึ้นกว่าปีที่แล้วมากขึ้นกว่าในอดีตอย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้ การค้าบนระบบออนไลน์มี การแข่งขันตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เราจะต้องปรับตัวในฐานะของผู้ประกอบการและฐานะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่มีภารกิจในการเข้าไปช่วยผู้ประกอบการ ก็คือทำให้ท่าน พร้อมสู้อยู่ได้ไปรอดและแข่งขันได้ในทุกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปณวันนี้การค้าบน e-Commerce เป็นสิ่งสำคัญ การจะอยู่ได้ใน e-Commerce ใช้ e-Commerce แบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับจำเป็นจะต้องมีการยกระดับความสามารถในการทำ e-Commerce ของตัวเองนะครับ e-Commerce 2.0 เป็นคำตอบหนึ่งที่จะช่วยให้ท่านมีความเข้มแข็ง ที่จะทำให้ท่านโตและไปรอดได้ดีขึ้นในสถานการณ์นี้ และก็ในสถานการณ์ที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรนะครับ คือเป็น new normal ที่คงจะไม่มีวันกลับไปเป็นแบบเดิมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ประกอบการลองเข้ามาฟัง ลองเปิดใจมาร่วมกับโครงการเราดูไม่ยากนะครับ ก็เพียงแต่คลิกเข้ามาร่วมเพราะจะเป็นโครงการในระดับแรกที่เรา train ก็จะเป็นโครงการที่อยู่บนระบบออนไลน์ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าท่านสนใจท่านสามารถไปต่อได้ เรายินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือท่านทั้งในเรื่อง e-Commerce 2.0 หรือในมิติอื่น ๆ ที่ธุรกิจของท่านต้องการครับ ก็เข้ามาได้ที่ www.dprom.go.th หรือจะเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ได้ครับขอบคุณครับ